สวัสดีครับได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับ ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พอดีคลิปเมื่อกี้มัน ไม่ได้ใส่ขาตั้งนะมันจะสั่นๆหน่อย ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงข้ามกับวัดระฆังโฆสิตาราม มีเสียงลมพัดเข้าไปในไมค์ไหมครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมา Liveสดให้ชมกันใหม่นะครับตอนนี้อยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ ฝั่งนู้นที่เห็นก็เป็นวัดระฆังนะครับ ส่วนมุมนู้นนะครับก็เป็น โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้นะครับ ตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วก็ข้างๆกันก็เป็นวัดระฆังโฆสิตารามถ้าลมมันเข้าไมค์ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ลมเริ่มแรงนะครับ ช่วงนี้มัน วันนี้เหมือนว่าแดดไม่ค่อยออกนะครับเหมือนฝนใกล้จะตก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินรอบๆสนามหลวงกับ แถวรอบๆพระบรมมหาราชวังดูนะครับแต่ไม่รู้นะว่าจะเดินไปถึงแค่ไหนนะครับ ก็ลองชมกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ลมยังไม่ค่อยมีนะตอนนี้รู้สึกว่าลมมันแรงขึ้น เสียง ลมมันน่าจะเข้าไมค์นะตอนนี้ ถ้ามีลมเข้ามาในไมค์ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปบางช่วงมันอาจจะไม่ค่อยมีลมนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือท่าช้างนะครับ เป็นท่าเรือท่าช้าง คนก็มารอขึ้นเรือกันนะครับไปวัดอรุณไปไอคอนสยาม ไป ถึงอะไรนะ รถไฟฟ้าสะพานตากสินนะครับ เนี่ยนะครับเป็น มีชาวต่างชาติมาเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือท่าช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงพูดไหมครับพอดีเป็นไมค์ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มา ให้หน่อยนะครับว่าได้ยินเสียงไมค์หรือเปล่านะครับได้ยินเสียงพูดไหมเอ่ย ได้ยินเสียงพูดไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ โอ้ทุเรียน ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงไปหลายอย่างนะครับ สถานที่น่าชม สถานที่น่าท่องเที่ยวมากถ้าใครอยู่ไกลๆไม่ ได้มาก็ ชมในไลฟ์นี้เอาแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามีคนคอมเมนต์มาแล้วนะครับ คุณชำนาญบอกโอเคโอเคขอบคุณมากนะครับแสดงว่าได้ยินเนาะ นู่นนะครับถ้าไปทางขวานู้นนะครับก็เป็นท่าเตียนนะครับ เป็นท่าเตียนแล้วก็วัดโพ วัดพระเชตุพนนะครับ แล้วก็ถ้ามามุมนี้นะครับด้านซ้ายนี้ก็เป็นด้านหน้าพระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็เข้าถนนแยกนี้นะก็จะเป็นท่าพระจันทร์นะครับ แยกนี้จะเป็นท่าพระจันทร์ แล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับอยู่ตรงนี้ ใครที่เคยมาแล้วก็จะรู้นะครับ หรือว่าเราเดินไปแยกนี้กันก่อนเนาะไปแยกท่าพระจันทร์ก่อนไหม เดินมาแยกท่าพระจันทร์ก่อนก็ได้ หรือว่าไป ตรงนู้นเลย ไปด้านหน้าวังก่อนดีกว่า เดี๋ยวข้ามถนนก่อน การจราจรข้างๆขับข้างหน่อย ข้ามถนนก่อนนะครับ รถว่างรถว่างไปได้เลย รู้สึกว่าวัดพระแก้วเขาปิด 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็อาจจะเหลือน้อยเนาะ
เพราะคนขายตอนนี้คนขายขี้เมากว่าฉันจะออกมาเที่ยง
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็บางตาหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินมาตรงนี้ลมไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เสียงลมไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวถ้าไม่มืดเราจะพาไป ขึ้นเรือนะครับ ถ้าไม่มืดเราจะพาไปขึ้นเรือ ไปขึ้นดาดฟ้าเรือนะครับ ตอนนี้ประตูวังก็น่าจะปิด มันมีลมเหมือนฝนจะตกเลย มีลมโชยๆนะ ลมโชยๆเหมือนฝนใกล้จะตกเลย ตรงนู้นเป็นสนามหลวงนะครับทุกคน ที่เห็นกว้างๆนี่คือสนามหลวงนะครับ เป็นท้องสนามหลวงนะครับ มองไกลๆนะครับ สวยๆไม่ได้เข้านะครับวันนี้ เดินเล่นรอบๆได้นะครับ สนามหลวงตอนนี้เขา ปรับปรุงไว้สวยงามเลยนะครับเขามีรั้วกั้น ข้างในก็จะมีแต่นกนะครับ มีแต่สนามหญ้าสวยงามแล้วก็นกนะครับ แตกต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะครับ เมื่อก่อนอาจจะดูแบบสกปรกเนาะ เดี๋ยวนี้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ กลัวแบตจะหมดนะครับ เดี๋ยวถ่ายไปก่อนนะครับถ้าแบตหมดตอนไหนก็อันนี้เนาะ เป็นอันว่ารู้กันว่ามันตัดไป เดี๋ยวนี้เขาให้มาเข้าตรงประตูนี้แล้วนะครับประตูมณีนพรัตน์นะครับ ประตูแรกถ้านับจากศาลหลักเมืองนะครับ ที่เห็นด้านหน้านั้นคือศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับที่เห็น ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ สวยงามมาก มีรถตำรวจจอดอำนวยความสะดวก วันนี้บรรยากาศดีไม่ร้อน ไม่ร้อนจนเหมือนว่าฝนจะตก โอ้ยมีประตูด้วยเข้าตรงนี้ดีกว่า เข้ามาในสนามหลวงแล้วนะตอนนี้ ให้ชมบรรยากาศข้างในสนามหลวงนะสนามหลวงเนาะ สนามหลวงตอนนี้เปลี่ยนไปมากเลยเห็นไหมเพื่อนๆ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย สนามหลวงนะครับ ทุกคน บรรยากาศดีดี นู่นเดี๋ยวให้ดูสนามหญ้าด้านในนะครับ สนามหญ้าด้านในนะ เขียวขจี ที่เห็นตึกเป็นสีน้ำตาลนู่นก็คือ น่าจะมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ วิทยาเขตท่าพระจันทร์ กระรอกเจอกระรอกแล้ว เจอกระรอกน้อย กระรอกน้อยแอบนั่นไงเนาะ รอของกินแน่เลยไม่มีของกินอ่ะ ไม่มีของกินมาให้ซะด้วยสิ หนู หนูมานี่เร็ว ไม่มีของกินให้ วัดมหาธาตุอ๋อ อีกาเยอะมาก จะมีคนนอนอาบแดดไหมเนี่ย ล่องเรือมา หารัก สักคน รวยหรือจน ให้ ใจ รักแน่ เจ็ดย่านน้ำ เดี๋ยวเราตีโค้งตรงนี้แล้วกัน โค้งตรงนี้ดีกว่า โอ้เสียงลมเข้าไมค์แน่เลย เสียงลมเข้าไมค์ไหม เสียงลมเข้าไมค์แน่เลย ลมแรง ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ยืนอยู่กลางสนามหลวงแล้วนะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับ เสียงลมเข้าไมค์แน่เลย นี่สวยงามมาก สวยงามมาก ให้ดู รอบท้องสนามหลวงแล้วนะครับ ลมแรงไหมครับเพื่อนๆเสียงลมเข้าไมค์ไหม น่าจะเข้ามาอยู่เพราะลมแรง เดี๋ยวเดินไปทะลุ สนามหลวงเลยก็คงไม่มีลมแล้ว โอ้โหลมแรงมาก เนี่ยรอบๆนี้เขาทำเป็นปูนนะ ตรงนี้คือประมาณกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางสนามหลวง มันไปได้อีกนู่นเลยนะครับ ตรงนี้คือกึ่งกลางนะแล้วก็ริมนู้นคือไปได้อีกริมนู้นก็ติดกับ น่าจะ ที่เป็นฝั่งท่าพระจันทร์นะครับ หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งโอ้ ลมเข้าไม้แน่เลย ลมเข้าไม้แน่ ลมแรง ลมแรงลมแรง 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 โทษนะครับถ้าจะไปทะลุท่าช้างออกประตูไหนได้ครับ
เลี้ยวขวาไปท่าพระจันทร์ก็ท่าช้าง เลี้ยวขวาตรงนี้
ตรงที่รถออกนี่เหรอครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นวัดมหาธาตุ เดี๋ยวเราไปข้ามตรงโน้นสะพานลอยนี้ดูเอ้ย ทางม้าลาย ทางม้าลายข้างหน้าดีกว่าไม่มีรถ เพราะว่าทางม้าลายตรงนี้มีรถเลี้ยวตลอด ถนนหน้าพระธาตุ โอเคมาตรงนี้ไม่ค่อยมีลมแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยมีลมแล้ว สายหนึ่ง รถเมล์สายหนึ่งวิ่งผ่านช่องนี้ ข้างวัดพระธาตุนะครับ ข้างวัดมหาธาตุ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอัดเป็นวิดีโอต่อนะสวัสดีครับ